ເນາະ ຂໍ້ດຽວກັນແຄ່ໃນ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ເກົ້າ ເຈັດສິບສອງ ໃส่ละหนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ดสิบสอง ว่าว่ากฎบัญญัติของพระเจ้ามีความหมายให้แก่ข้าน้อย หลายกว่าเงินคำที่มีเบิดทั้งโลกนี่ว้าที่ต้องบ่ได้แท้แล้วแม่นก้อนคำตัวสั่นอันนี้ ขุมสมบัติเนี่ยนี่ลายแท่งครับพี่น้องอาจจะบ่เคยเบิ่งหนังมันมีหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งเบิดในเรื่องนั้นมีตั้งแต่ญาติกันนั่นญาติอันนั้นขุมสมอันนั้นลายแท่งล่าสมบัตินะนะเพราะว่าได้ลายแท่งตัวนั้นนี่มันสิพาไปมันบอกว่าขุมสมบัติอยู่ไสแหละไปพ่อแหละสินางมีลำเลือพระกันญาติกันในหนังเรื่องนั้นนะเนาะบัดนี้เฮานี่ พระเจ้าเลยยืนลายแท่งขุมสมบัตินี่ให้บ่เอาไผก็บ่อยากได้ย่านย่านอันนี้นี่ย่าน แต่ว่าสำหรับผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าเชื่อพระเจ้า ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เปิดเผยให้เฮาฮู้แล้วพี่น้องเนาะบอกว่ากฎบัญญัติของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้านี่แม่นมีประโยชน์หลายที่สุดสำหรับชีวิตของของผู้ค้นพบสำหรับเฮาเฮาคันบ่ค้นพบคันเฮาบ่เชื่อไว้วางใจกับยังบ่ทันได้มีความหมายสำหรับเฮาคือกัน แต่ว่าสำหรับผู้เขียนนี่คือกษัตริย์ดาวิดได้เขียนเพลงสรรเสริญนี่เพิ่นได้ค้นพบอ๋อตัวมันหอมมันหวานกว่าฮอดน้ำผึ้งและก็มันมีความหมายมันมีค่ามันมีราคา หลายกว่าเงินคำบัดทั้งโลกนี่ อยู่ในอาณาจักรสวรรค์ในแมนพ่อมวย ในพระคัมภีร์บันทึกว่าจะได้กับพื้นดินนี่ปูด้วยหยัง
ทองคำ
ปูด้วยทองคำทองคำในในมนุษย์โลกเฮานี่ใส่นี่แม่นสีเหลืองๆยังยังอ่าก็เว้าแต่คำซื่อๆเนาะแต่ในพระคัมภีร์นี่บันทึกว่า ทองคำบริสุทธิ์สุกใสคือแก้วมณีโสตป้าตกคำใส นี่คำใสก็อยู่น้ำเฮานี่นี่คำใส
คำใส
คือสิเหลื่อมมิบๆนะ แบบใสนะ
เลื่อมอยู่บ่
เป็นแนวใดก็คำใสนะใส
คำใสๆนี่ได้บ่ได้ผมย่างไม้พี่น้องบ่ได้ที่คำใสคือขุ่นนะอันนี้สีคนซื่อๆ
เครื่องเครื่อง
แต่ว่าอยู่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า ทองคำบริสุทธิ์สุกใสคือแก้วมณีโสตอยู่ในแผ่นดินสวรรค์เด้กำแพงแต่ละชั้นแต่ละฐาน นี่แม่นเทศด้วยเพชรนิลจินดาบุษราคัมน้ำอ่อนน้ำแก่เพศท้ายสีม่วงยกนินอ๋อดิโตอยู่ในหันบ่ต้องการแสงสว่าง มันก็อยากไปสันตัว
สิบ่เสีย
มาแล้วผู้ใดเพิ่นยังอยากหนีอยู่
สิบ่สิบ่เสียแท็กตาบ่
ฮึและมีเพิ่นให้แสงตาพิเศษ
คือจะมีแว่นดำแจ้งที่บ่
เออ มีแสงตาพิเศษบ่ต้องห่วงยัน
ก็เจ็บกว่านี้
ยันเสียแสงตา
อย่าชี้จังตา
และก็
ตาบ่ดี
บัดนี้มองเฮาสิไปเด้อแม่เด้อ
ตายังบ่ดี
บ่อนที่ความหวังใจของเฮาผู้เชื่อพระเจ้าและติดตามพระเจ้า ในพระคัมภีร์ว่า ในพระคัมภีร์ว่า ຄັນວ່າເຮົາຜູ້ເຊື່ອພະເຈົ້ານີ້ ມີແຕ່ຄວາມເຊື່ອເທົ່ານັ້ນເນາະ ມີແຕ່ຄວາມຫວັງເທົ່ານັ້ນ ແລະຜູ້ທີ່ໃຫ້ຄວາມຫວັງ ໃຫ້ຄວາມເຊື່ອ ໃຫ້ຄຳສອນນີ້ໄວ້ນີ້ ตายไป ตายเลยตายลำนะ บ่ได้เป็นขึ้นมา ซุมเฮานี่ก็เป็นพวกที่นาสมเพชเวทนานาสังเวชที่สุด เป็นพวกที่นาอีตนที่สุด พวกเยซูนี่ พวกคริสเตียนนี่ คันว่าผู้เว้านั่นตายเลยฮะนะ อาจารย์เปาโลเขียนบอกว่าให้หมู่เจ้าพากันกินกันเล่นกันเที่ยวจับจ่ายใส่ซอยแหละพากันกินให้อิ่มแล้วตายซะ เพราะว่าเชื่อคนที่ตายแล้วเด้ แต่ว่าเว้าต่อไปในข้อที่เศร้าหันบอกว่าบ่แม่นจังซั่นดอก พระเจ้าของเฮาที่เฮากำลังนมัสการอยู่นี่แม่นยังเป็นอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ไปซีมลดความตายน่ะสามมื้อเท่านั้น หลังจากที่ตายแล้ว ไปจ่ายนะ ไปจ่ายความตายนั่นสามมื้อและเป็นคืนขึ้นมาแล้วยังมีชีวิตอยู่ พระองค์เลยเป็นเม็ดพันธมิตร เป็นเม็ดแรก เป็นเม็ดที่หนึ่ง และหลังจากนั้นพระองค์บอกว่า ผู้ที่วางใจเชื่ออยู่ในเฮานี่ สิเป็นคืนมาบัดและมีกายใหม่คือกันกับเฮานี่ พระเยซูว่าไม่ดอก พระเยซูมาเนี่ยพระองค์สิเปลี่ยนกายให้ใหม่นี่ดีใจอยู่บ่เจ้า
โอ้ย
อันเนื้องอกในสมองนี่แม่น
ดีแห้งดีแล้ว ดีแล้ว
โอ้ยซ้ำได้ยินสิมันไปก่อนแล้ว
เอ้ย <laughs> ดีแล้ว
เฮาขอบคุณพระเจ้านี่แม่ดอก
เออนั่นดับเลยนะ
ที่อยู่นำกันนี่เนาะมากก็ถือว่า ในสองมือสามมือก่อนนี่เนาะก็ ก่อนหน้านี้หลายเป็นสิบปีมาแล้วเพิ่นต่อสู้กับเนื้องอกในสมอง บ่จักว่าเป็นอีหยังจากซักก็ซักจากดิ้นก็ดิ้นจากงอก็งอปัวแล้วปัวอีกไปแล้วไปอีก
ไปมาอุบล